สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert Online นะคะ โดยที่คลิปนี้วันนี้แม่บ้านจะพามาดูกล่องสุ่มมาร์นีนะคะ ก็คือเพิ่งมาขายวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ เนาะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้านมันเป็นการสนับสนุนช่องอย่างหนึ่งอะเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ก็คือมันมีของมาใหม่ในสินค้า เพิร์ล นะคะ มันก็คือกล่องเครื่องจักรของมาร์นีนั่นเองราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ทีนี้แม่บ้านไปสืบมาแล้วว่า อ่ะ ถ้าเราซื้อนะคะ เราจะได้รับฟันเฟืองของมาร์นีด้วย เอ่อ แพ็คละหนึ่งอันนะคะ ก็คือจากในแพ็คเนี่ย โดยที่ เอ่อ เขาบอกว่าซื้อได้ตระกูลละสิบใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ รีเซ็ตทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนเนาะ ก็มันไออันเนี่ยแม่บ้านสนใจเฟืองสี่อันเนี่ยนะคะ มันสามารถแลก มาบินมอสได้ ซึ่งมันเป็นมังกรใส่ชุดเกราะ ซึ่งแม่บ้านแบบ เอ้ย มังกรเหรอ เท่ากับแม่บ้านต้องซื้อทั้งหมดสี่กล่องนะคะ เพื่อ เออ สี่แพ็คอะ สี่แพ็คเพื่อให้ได้น้องมา ทีนี้ภายในกล่องเองเนี่ยก็มีอย่างอื่นอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น TikTok นะคะ เจ้า TikTok เนี่ยก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูนะคะ ปริง หน้าตาแบบนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปน้องมังกรให้ดูนะคะ ปริง อันนี้นะคะ ไปรวบรวมมา แล้วก็น่ารักมาก ส่วนกล่องชุดมานิสเนี่ยนะคะ มันคือชุดนี้เองที่แม่บ้านใส่นั่นเอง อันนี้คือเปิดแบบเปิดผ้าคลุมนะคะ ก็คือชุดกล่องนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้จะบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่คิดจะเปิดกล่องเลยแบบชีวิตนี้ฉันไม่คิดจะเปิดกล่อง ไม่เอากล่องสุ่มนะคะก็ถ้าอยากได้ชุดก็สอยชุดไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณเอ่อชอบแบบสุ่มอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองซื้อกล่องก่อนลองคำนวณดูว่าอยากได้อะไรอย่างแม่บ้านนะคะ จะเอามังกรน้องมังกรมาบีนอสนะคะ แม่บ้านก็จะซื้อเออแต่แม่บ้านสอยชุดไปแล้วช่างเถอะไม่เป็นไร ซึ่งภายในกล่องเนี่ยมันมีโอกาสได้ชุดด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครจัดแพ็คแบบนี้เลยก็คือเจ็ดบวกหนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทก็จะได้แปดกล่องเนาะก็จะคุ้มกว่าซื้อแยกนะคะ มันก็จะได้เฟืองแปดอันก็สามารถแลกชุดได้เลย หรือว่าลองเลือกเอาเนอะว่าจะแลกอะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแม่บ้านจะได้อะไรบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สี่กล่องนะคะ จัดไป คือแปดร้อยแปดสิบบาท เงินบินไปแล้วจ้า ก็ที่วันนี้คลิปนี้ที่แม่บ้านจะพาทุกคนมาดูก็คือจะพามาดูว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างเผื่อใครกำลังสนใจเอ่อชุดนี้อยู่ไม่ใช่ชุดนี้เขาบอกกล่องนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นการมารีวิวให้ดูด้วยคร่าวๆเนาะเออมันขายถึงวันไหนเดี๋ยวขอดูก่อน อ่ กล่องนี้นะคะก็จะขายถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะโดยที่อย่างบอกซื้อได้สัปดาห์ละสิบกล่องต่อตระกูลนะคะโดยที่ถ้าแพ็คนี้ก็แยกอีกอันนี้แพ็คนี้ได้หนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเซตแบบแปดกล่องก็คือได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะโดยที่ก็คือเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนาะอ่ะ โอเคทีนี้เรามาเปิดกล่องกันนะคะทุกคนดูซิจะได้อะไร <laughs> แต่จริงๆกล่องมันก็พอคุ้มค่าอยู่นะแต่ว่าแม่บ้านถ้ามันได้พรคามาซิลกับหนังสือละโอมนแม่บ้านจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เฉพาะ ไอ ดี แม่บ้านนะอ่ะแม่บ้านจะกดแล้วนะทุกคนสี่กล่องก็นะเพราะว่าแม่บ้านอยากจะแลกดอกมังกรเดี๋ยวจะไปแลกน้องมังกรแล้วเอาตัวจริงมาให้ดูกันอีกด้วยนะคะไปลุย ปริงกล่องที่หนึ่งเดี๋ยวนะอะไรคือผลพลอยได้จากการทดลองของวันนี้ ปริงเอ้า ได้ ได้ชุดโอ้ my god แล้วฉันซื้อไปแล้ว โอ้อะติ๊กตอกติ๊กตอก เออโอเคเอากับมันสิ ให้มันได้อย่างนี้สิ ได้กล่องชุดเฉยเลย กล่องชุดมันออกง่ายหรือเปล่าหรือแล้วซื้อชุดไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปให้ตัวอื่นใส่ก็ได้ช่างมันนะคะไม่รู้ว่าแกะออกมาแล้วมันจะขายได้หรือเปล่าแต่แม่บ้านไม่กล้าแกะเนาะก็คือหมายถึงว่าแกะแล้วมันก็จะเป็นของอาชีพนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็แม่บ้านจะยังไม่แกะนะนี่ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวกดดูอีกทีนึงแล้วก็ได้เมื่อกี้ได้อ่ะสรุปยอดเมื่อกี้นะคะสี่กล่องนะคะได้กล่องชุดมานี้ได้ติ๊กตอกแล้วก็ได้พองคามาซิลสิบห้าวัน เอ่อแต่ทีเนี้ยแม่ว่าบ้านว่าก็คุ้มอยู่นะแล้วก็ได้ผลพลอยได้ ผลพลอยได้จากการทดลองของมานีนะคะ ก็สามารถเลือกได้เหรออ๋อนี่ไงสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรเนาะเอาหินคอนเอาเสียงคำรามของบ้านหรือความทรงจำของช่างยี่สิบหกอันนะแล้วก็มีเชื้อเพลิง อืมหืม อืมอืมก็พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคทีนี้เฟืองนะคะเฟืองอย่างที่บอกนะคะอย่าสับสนเนาะคือเฟืองนะคะเราจะได้จากแพ็คของมันเราไม่ได้จากกล่องนะคือมันมาจากแพ็คนะคะเฟืองอะ่ะคือไม่ได้ว่าได้จากกล่องเพิ่มอะไรนะ เดี๋ยวไปแลกกันแล้วเดี๋ยวเอา ติ๊กต็อก กับไอ้นี่ให้ดูแล้วกันรู้สึกว่าแม่บ้านไม่แน่ใจว่าสัตว์เลี้ยงมีกี่ตัวนะคะแต่ว่าเอาตามที่แม่บ้านเห็นข้อมูลมาก็คือประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนแลกยังไงอ๋อนี่ไงแลก อ่ะ จะแลกแล้วนะคะ <laughs> แลกผิดนี่ร้องไห้เลยนะ อ่ะโอเคได้แหละ แลกนะคะ มาบีนอสปิ้ง ออกมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย มาบีนอสของแม่บ้านอยู่นี่เอง อ่าโอเคไปเลยน้องตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อไว้เลยดี น้องแบบใส่เกราะเหมือนไอออนแมนเลยอ่ะ งั้นขอตั้งชื่อว่า ไอออนดราก้อนนะคะไอ ไปเลย แต่เดี๋ยวก็ต้องตั้งใหม่ว่าต้องทำเป็น tier สี่อีก นี่เอาเดี๋ยวเก็บเก็บสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก่อน โอเค เรียกออกมาแล้ว นี่ดูดูน้องดิโอ้ยดูน้อง น้องขอดูหน้าหน่อยอู้ Iron Dragon น่ะ ดูดิ ดูดิโคตรเท่ ซูมซูม นี่นะคะ หน้าตาชัดๆของน้อง อันนี้แม่บ้านไม่รู้ว่าในกล่องอ่ะสามารถแบบคือถ้าเราไม่แลกเราลุ้นในกล่องได้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์แต่ตัว TikTok นะคะ ไม่สามารถ เอ้ย ไม่มีให้แลกนะคะ ก็คือแลกไม่ได้ต้องเปิดจากกล่องเท่านั้นเนาะสำหรับตัว TikTok เดี๋ยวแกะเกะแกะน้องออกมาให้ดูด้วย ตั้งชื่อไปเลย TikTok <laughs> เพราะน้องชื่อ TikTok อยู่แล้วอ่ะเอาน้องออกมาด้วยนะคะ คู่กันให้ดูว่านี่คือสิ่งที่ได้จากกล่อง อันนี้ก็ถือเป็นการคลิปรีวิวกล่องละกันเนาะโอเค อันนี้มันมายืนข้างๆกันหน่อยดิอีกตัวก็บินซะสูงเลย อีกตัวก็บินซะต่ำเลย จะมองเห็นไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดอันนี้ก่อน โอเค หายไปไหนแล้ว นี่ อันนี้คือตัว TikTok อยู่เฉยๆ <laughs> บอกให้มันอยู่เฉยๆดิ อันนี้คือตัว TikTok นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์นะ ใครชอบอะไรแนวนี้ก็โอเคนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่า แล้วก็ เอ่อ TikTok กับมังกรนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นอะไร ผสมมันเป็น rare ทั้งคู่นะคะ เอามาผสมกันเองได้ แต่ว่าแม่บ้านคงไม่ได้เก็บน้อง TikTok น่าจะได้ผสมแหละ นี่นะคะ ก็คือเป็น rare สามารถเอาไปผสมกับพวก rare อื่นๆต่างๆนะคะ ที่เป็น rare อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ใครได้อะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงก็บอกแม่บ้านได้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกล่อง ชื่อกล่องอะไรลืมไปแล้ว <laughs> กล่องเครื่องจักรของมานีราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีเนาะ โดยส่วนตัวแม่บ้านคิดว่ากล่องมันก็พอจะคุ้มอยู่นะคะ แต่ที่แม่บ้านบอกว่าของแม่บ้านไม่คุ้มคือตรงที่ว่าแม่บ้านเป็นเขาเรียกว่าเป็น creator เนาะ มันก็จะได้แบบพองคามาซิลกับมันคือโอมบุญอยู่แล้วนะดู แม่บ้านมี ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรคือแม่บ้านก็คิดซะว่าแม่บ้านอุดหนุนให้ พี เอ เนาะ เพราะว่าแม่บ้านอยากได้มังกร ไม่ใช่อะไรเลย มังกรน่ารักมากสำหรับแม่บ้านนะเท่มากชอบ น้อง Iron Dragon ของแม่บ้านเลยชอบแม่บ้านชอบส่วนตัวไม่มีอะไรหรอกนะทุกคน <laughs> โอเคก็นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังคิดจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะคะ ซึ่งก็น่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจได้เนาะ ก็ ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะสุ่มกล่องอยู่แล้วนะคะ ก็จะแนะนำเป็นให้ลองซื้อกล่องมาสุ่มก่อนเผื่อได้ชุดนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยฉันไม่สุ่มอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อกล่องนะคะ ก็คือซื้อเป็นชุดไปเลยจะคุ้มกว่าเนาะ แต่ถ้าจะลุ้นอยู่แล้วก็ลองดูเผื่อแบบได้ชุดหลายๆชุดที่แม่บ้านก็ดันได้ชุดมาเฉยเลย แต่ว่าถ้าตีเป็นมูลค่าก็คุ้มนะ เพราะว่าใช่ไหมชุดมันราคาห้าร้อยแต่ว่าในกล่องมันสองร้อยยี่สิบอะค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องฟันเฟืองนะคะ จะได้จากเป็นแพ็คนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดกล่องแล้วถึงจะได้เนาะ ก็ลองดูว่าตัวเองอยากได้อะไรลองคำนวณดีๆนะคะ โอเค ก็ อ๋อสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอ่อเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย